ทางแรงงานจังหวัดจันทบุรีค่ะมีการบูรณาการความร่วมมือจัดให้บริการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนอกระบบทั้ง 3 สัญชาตินะคะซึ่งทั้งหมดก็เป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานภาคเกษตรกรรมค่ะ ที่ตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์อเนกเจริญนามรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอโป่งน้ำร้อนตัวแทนสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดจันทบุรีนะคะได้เปิดให้บริการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว3สัญชาติค่ะที่อยู่นอกระบบในพื้นที่ชายแดนด้านของอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะตั้งเป้าไว้วันนี้เนี่ยจำนวน 400 คนด้วยกันจากทั้งหมดซึ่งคาดการว่าจะมีประมาณ 15,000 คนโดยมีกำหนดระยะเวลาดำเนินการไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนก็คือในเดือนนี้นะคะโดยขั้นตอนค่ะเป็นตามที่มติคณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาแรงงานภาคเกษตรกรรมแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ดำเนินการมาหลายขั้นตอนแล้วนะคะก็เพื่อเดินหน้าในด้านของเศรษฐกิจซึ่งการดำเนินการก็จะประกอบไปด้วยการฉีดวัคซีนค่ะฉีดไปแล้วจำนวน 10,000 คนแล้วก็ดำเนินการตรวจ ATK ทุกๆ 7 วันและการลงพื้นที่คัดกรองเพื่อสุ่มตรวจอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งตามลงรับซื้อผลไม้ตามสวนลำไยแล้วก็ที่มีสายเก็บลำไยปะปนกันทั้งแรงงานคนไทยและต่างด้าวค่ะทั้งนี้นะคะก็เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมแล้วก็บริหารจัดการแรงงานต่างด้าวที่มีอยู่ในระบบและนอกระบบนำเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโควิด -19 ขอใบอนุญาตทำงานถ่ายรูปตรวจอัตลักษณ์ตรวจสุขภาพให้แล้วเสร็จตามกำหนดค่ะซึ่งกำหนดก็คือ 13 กุมภาพันธ์ในปี 2566 นะคะ โดยแรงงานที่เดินทางมาในวันนี้ส่วนใหญ่มีการนัดหมายล่วงหน้าแล้วแล้วก็จัดการเรื่องเอกสารสำคัญมาเรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งทั้งหมดก็เพื่อลดความแออัดโดยนายจ้างก็จะเสียค่าใช้จ่ายให้ลูกจ้างจำนวน 3,500 บาทต่อคนค่ะโดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะมีบริการตรวจ ATK ถ่ายรูปและต่อใบอนุญาตทำงานพร้อมกับซื้อประกันสุขภาพให้แรงงานต่างด้าวทุกคนโดยที่แรงงานจังหวัดก็จะเป็นหน่วยบริการหลักในการกรอกข้อมูลเพื่อให้บริการแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service ด้วยนะคะบริการจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้พร้อมกับนัดตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนมกราคมในปี 65 ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของท่านอเนกเจริญนามรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนค่ะ
ส่วนขั้นตอนนะครับก็นายจ้างผู้ประกอบการก็ต้องพาแรงงานมานะครับเพื่อที่จะรายงานตัวกับจัดหางานนะครับเตรียมที่จะขอเขียนใบคำร้องขออนุญาตการทำงานนะครับแล้วก็ซื้อบัตรประกันสุขภาพแล้วก็เตรียมตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็ ออกใบอนุญาตทำงานนะครับแล้วก็พิสูจน์อัตลักษณ์คือส่วนของพิสูจน์อัตลักษณ์กับการตรวจสุขภาพเนี่ยเราจะเริ่มวันที่ 10 มกรานะครับที่ตลาดบ้านแหลมเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาแรงงานในกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่นะครับเราก็ได้ดำเนินการหลายส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับวัคซีนเนี่ยตอนนี้เราฉีดวัคซีนในกลุ่มแรงงานต่างด้าวไปทั้งหมดแล้วประมาณ 10,000 นะครับ 10,000 กว่าๆนะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าแรงงานในพื้นที่น่าจะมีอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 นะครับ 15,000 คนถึง 18,000 คนนะครับส่วนมาตรการที่ 2 ก็คือทำตามคำสั่งจังหวัดนะครับเรื่องของการตรวจ ATK ในส่วนของแรงงานต่างด้าวนะครับทุก 7 วัน
นี่นะคะทางด้านของตัวแทนสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเดินหน้าด้านเศรษฐกิจโดยแรงงานภาคการเกษตรถือเป็นปัจจัยที่สำคัญโดยเฉพาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะก็คือการส่งออกลำไยซึ่งทางการจีนเนี่ยก็ให้เน้นย้ำในทุกขั้นตอนการผลิตและส่งออกโดยแรงงานในระบบค่ะจะต้องเป็นแรงงานที่สะอาดและการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนอกระบบในครั้งนี้ก็ถือเป็นทางออกที่สำคัญและส่งผลให้การลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายน้อยลงด้วยเนื่องจากว่าแรงงานที่มีอยู่สามารถทำงานและมีอิสระในการใช้ชีวิตในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนได้แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าระบบและเข้ารับการตรวจ ATK ในทุกๆ 7 วันค่ะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของคุณเกียรติศักดิ์พูนเพิ่มเลขาสมาคมการค้าการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
คืออย่างนี้ครับในเรื่องของมาตรการเรื่องการป้องกันการลักลอบข้ามแดนเนี่ยเราได้มีการวางมาตรการของฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเราได้ดำเนินการตรวจกันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการข้ามแดนเนี่ยในพื้นที่เราของแนวชายแดนของอำเภอโป่งน้ำร้อนสอยดาวเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะน้อยพูดจริงๆว่าคือน้อยเรามีมาตรการที่รัดกุมแล้วก็เข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็คือน่าจะค่อนข้างที่จะน้อยมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องการนโยบายที่เราจะต้องทำเนี่ยคือเราต้องทำให้แรงงานเราเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเป็นแรงงานที่สะอาดนะครับเราพร้อมที่ จะรองรับแรงงานที่ในส่วนของเกษตรกรที่ยังขาดอยู่นะครับเราวางระบบเอาไว้ตรงนี้ครับเพื่อรองรับ